สวัสดีครับ แอดมิน Turbo คลิปนี้พามาดู แอททราจตัว Smart นะครับ สีเทาดำ คันนี้ตัวท็อปสุดนะครับสำหรับตัว แอททราจ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะครับ ไฟตัดหมอก ไฟ daytime มีครบเลยนะครับ กระจังหน้าดำตัดแดง คิ้วตัว C โครเมียม ล้ออัลลอยขอบ สิบห้า ครับ กระจกมองข้างที่ไฟเลี้ยวด้วย นี่ ด้านท้ายนะครับ นี่แบบนี้ จุของได้เยอะนะครับ ด้านท้าย คันนี้เป็นสีเทาดำนะครับ ดูจากในคลิปอาจจะมองคล้ายๆสีเงินได้นะครับ แต่ว่าเป็นสีเทาดำ กุญแจ push start นะครับ คันนี้ หล่อๆครับแบบนี้ ไปดูด้านในนะครับ นี่แบบนี้ ตรงนี้นะครับก็เปิดกระโปรงหลังกับน้ำมันนะครับ นี่น้ำมันกระโปรงหลัง ตรงนี้ก็กระโปรงหน้าครับ ตรงนี้ก็ตั้งใกล้กลางไกลครับ เตือนก่อนการชนนะครับ ตัวนี้ก็ลื่นถลายปรับกระจก เบาะเป็นเบาะหนังนะครับ ผสมผ้า นี่ เบาะหนังผสมผ้านะครับ พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ ผสม piano black อย่างดีนะครับ นี่ piano black หุ้มหนัง ตรงนี้เป็นระบบล็อกความเร็วนะครับ cruise control นี่ตรงนี้ cancel ตรงนี้ก็รับโทรศัพท์วางโทรศัพท์นะครับ หน้าปัดแบบนี้ อ่า แอร์ ตรงนี้เป็น piano black นะครับ สวยงาม หน้าจอ Apple CarPlay Android Auto นะครับ Air Auto ตรงนี้ก็ Stop Start นะครับ ตรงนี้ก็เสียบชาร์จตรงนี้ อ่า กระจกมองหลังตัดแสง ตัวเซ็นเซอร์ด้านหน้านะครับ ตรวจจับ เกียร์ นี่แบบนี้ ด้านท้ายนะครับ ตรงนี้นะครับ นั่งสบายนะครับ แถวสอง นี่ ภายในคอนโซลแบบนี้เลย ขับขี่ง่ายครับ คล่องตัว นี่ แบบนี้ ไปดูด้านท้ายนะครับ อ่า ผมก้มเปิดประตูฝาท้ายก่อน นี่ครับ ใหญ่มาก จุของได้เยอะเลย อันนี้เป็นผ้ายางนะครับ ยังไม่ได้ปู จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินนะครับ ใช้งานง่ายครับ เวลาเกิดยางแตกอะไรอย่างเงี้ยครับ ใช้งานง่าย ตรงนี้ก็กล้องมองหลังนะครับ ตรงนี้ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด เก้า สาม สาม สี่ ศูนย์ สอง ศูนย์ ครับ แอดไลน์ได้เลยครับ สวัสดีครับ